อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนเหลือเกินที่จะต้องมารับประทานติ่มซำกว่าร้อยรายการสมายติ่มซำอยู่ถนนบางขุนนนท์ซอยกิตติชัยฟังจากเจ้าของร้านและเชฟเชฟแก้วใจตุ้มทองเชฟเจี๊ยบสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เยอะมากให้เชฟเจี๊ยบเล่าให้เราฟังความเด่นเลิศพิเศษของสมายติ่มซำสิจ๊ะ
พี่เจี๊ยบนะคะ เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีในย่านบางขุนนนท์นะคะ
ค่ะ
อาหารเรามีให้เลือกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย
ค่ะ
อาหารจีน อาหารฝรั่ง
ค่ะ
แต่ที่มาร้านสมายติ่มซำและขาดไม่ได้นั่นก็คือติ่มซำ รสชาติเนี่ยเทียบภัตตาคารใหญ่ๆได้เลยนะคะ ในราคาที่ย่อมเยาทุกเข่ง สามสิบ บาทเลยนะคะ
แนะนำของหนึ่งสิจ๊ะ
ติ่มซำนะคะมันมีความหลากหลายเยอะมาก แต่ถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้ทานขนมจีบกุ้งนี่ถือว่าพลาดนะคะ เนื้อแน่นกัดคำไหนโดนกุ้งคำนั้นเลยนะคะฟองเต้าหู้ไส้กุ้งนึ่ง
ค่ะ อืม
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันได้ดีเลยค่ะ
ไปของทอดกันหน่อยสิจ๊ะ
ในหมวดของทอดนะคะ พี่เจี๊ยบอยากจะขอแนะนำถุงทองทอดนะคะจะมีความกรอบแล้วก็กรอบนานนะคะ
ค่ะ
และก็เมนูต่อไปนั่นก็คือเผือกทอดนะคะ
เผือกทอดดั้งเดิมอันนี้ต้องกินอันนี้ซาลาเปาอะไรจ๊ะ
เป็นซาลาเปาไส้หมูแดง เนื้อแป้งเราจะมีความโบราณหน่อย เป็นแป้งสูตรตั้งแต่รุ่นเฮียเลย ยี่สิบ ปีแล้วเราก็ยังคงสูตรนี้ไว้ อีกรายการหนึ่งก็คือซาลาเปาไข่เค็มลาวานะคะ รสชาติไข่เค็มก็จะนัวๆนะคะ
ไปอาหารกันบ้างสิจ๊ะ
ราดหน้าปลาเต้าซี่นะคะ เมนูที่ทำจากเม็ดเต้าซี่นะคะ คั่วให้หอมกับสมุนไพรของทางร้านนะคะ
ค่ะ
ผสมผสานกับปลากระพงทอด เส้นใหญ่เราก็จะมาคั่วกับกระทะน้ำแดงน้ำราดหน้าของเราก็ผ่านการต้มน้ำซุปกว่า สาม ชั่วโมง
อันนี้ต้องมากด้วยประสบการณ์ของเชฟโดนไฟหอมกลิ่นกระทะไปถึงซี่โครงเต้าซี่อบวุ้นเส้นสิจ๊ะ
เราก็คัดสรรซี่โครงอ่อนนะคะ มาหมักกับน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านประมาณ สิบ ชั่วโมง และเราก็มาตุ๋นด้วยไฟเบาๆนะคะ อีก แปด ชั่วโมง ผสมผสานวุ้นเส้น ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของทางร้านเลยค่ะ
อ้อส่วนกระทะร้อนละจ๊ะ
เป็นอส่วนรสดั้งเดิมนะคะ ใครมาก็ติดใจสามารถเลือกเนื้อสัตว์ได้ว่าจะเป็นหอยนางรม
ค่ะ
เป็นรวมมิตรทะเลนะคะ หรือจะเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ก็ได้นะคะ
ยกล้อทะเลหน่อยสิ
เป็นการผสมผสานระหว่างเส้นใหญ่กับผัดผงกะหรี่นะคะ ทะเลพี่ก็จะประกอบไปด้วยกุ้ง ปลาหมึก ปลากระพง รสชาติกลมกล่อมเข้ากันได้ดีเลยค่ะ
อันนี้บอกเลยว่าเก๋มากๆร้านเราเปิดปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิด เก้าโมงครึ่งนะคะ ถึง สองทุ่มครึ่งของทุกวันนะคะ
ไปจัดเลี้ยงเคเตอริ่งที่บ้านหรือว่ามีงานที่จะจัดสัมมนาโทรศัพท์สั่งได้หรีดขอการันตีสมายติ่มซำบางขุนนนท์เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านสมายติ่มซำตั้งอยู่ที่ถนนบางขุนนนท์ซอยกิติชัย ร้านอยู่ติดถนน และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านสมายติ่มซำคือเมนูนี้เลยครับ
อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเลิศๆของเรานะคะ ผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้ แอดเลยนะคะ จะได้มีร้านอาหารในดวงใจทุกที่เลยนะคะ แล้วมีโปรโมชั่นดีๆทั้งนั้นค่ะ